กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว
ได้แฟนเป็นเด็กแนวซ้ายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวจะโมเดิร์นดอง
คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาทุกครา สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้ารังบา
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี
จบม.3ยังไม่ข้ามม.4เลือกอาชีพสตรีขายบริการ
เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมลือชอบเพลงป่า มันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชอบรำคาญเลิกกันดีกว่า ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงป่าดอกรักที่บานนะตะวันแดง หนุ่มบ่าวสาวป่า หนุ่มบ่าวกับสาวป่า สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหด หนุ่มบ่าวสาวป่า หนุ่มบ่าวกับสาวป่า สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง 3 คนด้วยนะครับ น้องมะปราง น้องโกตุลน้องครีมนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเชิญด้านนี้เลยครับ โค้ชปานครับ
แต่ละคนมีบทบาทของตัวเอง แล้วพอพี่ซานิเขาก็ไม่ได้แบ่งท่อนให้ว่าชายต้องร้องท่อนชาย คือปนกันไปเรื่อย แล้วเขาก็สามารถที่ จะเข้าใจตรงที่เขาถ่ายทอดอ่ะชอบมากสนุกมากทั้ง3คนค่ะเลือกยากสมน้ำหน้าจริงๆค่ะ
ครับอย่างที่ปานบอกนะครับโค้ชปานบอกว่า แบ่งท่อนกันร้องแบบว่าตะลุมบอลไปมาชายหญิงจนเราแยกไม่ถูกเลยว่าไหนชายไหนหญิงนะครับผม ซึ่งแต่ปรากฏว่าออกมาทำได้ดีมากนะครับทำได้ดีทีเดียวโกตุลเนี่ย ขอดูท่านั้นอีกทีได้ไหม
ถ้ารูปก้นเมื่อกี้ค่ะ
ขายบริการขายบริการนะ
ขายบริการ
โอ้โห พูดไม่ถูก
เป็นยังไงบ้างครับโค้ชซานิครับ
คือ3คนนี้เป็น3คนที่ลำบากใจมากค่ะเพราะว่า คือทุกคน มีทางของตัวเองหมดเลยและชัดเจนมากเป็นทีมที่พี่รู้สึกว่าสามัคคีกัน แล้วก็3คนนี้เหมือนแบบ เหมือนพร้อมใจจะมาสนุกมาเล่นตลกด้วยกันนะคะไม่ว่าพี่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งเหมือนเป็นตัวแทนของในทีมนี่แหละนะตัวแทนที่จะไปสู้ต่อครีมวันนี้ โอเคมากดีนะคะร้องดีโกตุลก็ มีสไตล์มากนะคะมีสไตล์มากพี่ชอบส่วนมะปรางก็ แข็งแรงมากเลยทีเดียววันนี้นะคะร้อง โอเค คนที่พี่เลือกนะคะ เข้าไปแล้วไปทำแทนเพื่อนด้วยนะคะ มะปรางค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมะปรางนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบ Sing Off ต่อไปนะครับ และขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องครีมและโกตุลนะครับ สองคนทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับและผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ Sing Off ต่อไปคือน้องมะปรางครับ